โอ้ เบน ตอนนี้สำนัก เบนซ์รถยกครับสำนักงานเบนซ์รถยกให้บริการประชาชนครับรับแจ้งจากเจ้าที่ตำรวจว่าประชาชนนะรถยางรั่วฮะบริเวณบ้าน เปลือยนะฮะมันเปลือย ตอนนี้ สำนักงานเบนซ์รถยกโดยเท่าแก่เบนซ์ฮะ กำลังของขึ้นครับ เราได้รับแจ้งครับจากเจ้าที่ตำรวจสภ.สนมนะครับว่ามีประชาชนนะครับผม อขอ ว่าจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจโทรหาช่างนะฮะ เนื่องจากว่ารถ รถเก๋งหรือรถกระบะนะครับยางรั่วนะครับบริเวณบ้านเปือยนะฮะ
บ้านโนนเปื่อย
บ้านโนนเปือยนะครับขออภัยครับเป็นบ้านโนนเปือยนะครับผม ก็เป็นเป็นเป็นพลเรือนบ้าน บ้านโดนนะฮะในอำเภอสนมของเราเนี่ยตัวนี้ สำนักงานเบนซ์รถยกนะฮะ ขอให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นการยก รถนะฮะลากจูงนะฮะหรือจะเป็นการซ่อม รถนะฮะหรือทุกชนิด นอกสถานที่นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการทำสีรถนะฮะ ก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรหน้าเพจ สำนักงานเบนซ์รถยกนะฮะสามารถติดต่อได้ครับผม หรือไม่เข้าใจข้อมูลสอบถามกรณีราคาเบื้องต้น หรือจะให้เราทีมงานเราลากรถยกรถไปไหนก็สามารถสอบถามได้ครับผม ยินดีให้บริการครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ โดย เฮียเฮียสุรศักดิ์เสียงดีนะครับผม
เพื่อนตำรวจนำเพื่อนตำรวจนำ
อยู่ฝั่งไหนเนาะผมกับบ่ได้มาโดนคือกัน
เขามาน้ำมันรถเพื่อนี่
ครับผม
เขามาแลนเขามาประมาณ หกสิบเมตร
ฮ
จาก
อดฮอดหม้องแต่กี้เคยเป็นร้านค้าชุมชนแล้วก็ไปทางไหนต่อ
ตรงมาเลย
ตรงอย่างเดียวเนาะ
ตรงเขามาประมาณหกสิบเซนหกหกสิบเมตรหกสิบเมตร
อ๋อแถวเฮือนพะลง
เลี้ยวขวา
พะลงจิ๋ว
เออเออเออเพื่อนเพื่อนผู้เพชรเพื่อนพระโลกยิ้วเก่านั่นแหละ
ครับ
การลาดขาหลังคนนี้นี่แหละเดี๋ยว เดี๋ยวจะยื่นรักอยู่นา นาถนนนี่แหละ
ครับนี่ผมมามาฮอดแถวเฮือนพะลงจิ๋วแล้ว
นี่เราก็ได้มาถึงบ้านนนเปือยแล้วครับผม ก็โทรสอบถามเส้นทางนะฮะ ก็อยู่ในซอยร่วมพัฒนานะครับผม เป็นบ้านนนเปือยฮะ ก็ สำนักงานเบนซ์รถยกนะฮะยินดีให้บริการนะครับผมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการที่จะ ลากจูงรถนะฮะทุกชนิดนะครับผมยกรถทุกชนิดนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ครับตามเบอร์โทรหน้าเพจนะครับ เราขึ้นไม่แรงนะก่อนฮะเบื้องต้นเนี้ย พอดีรออะไรของเจ้าของมีอยู่ฮะแต่ว่าไม่มีลมนะต้องเอาปั๊มลมมาช่วยฮะ ตรงนี้ก็
ไม่ ไม่ใช่ไม่เกี่ยวอันนี้รถมันนิ่มๆมันเพิ่งไปเช็คเมื่อตอน
รอสภาพรอ อันนี้คือไม่ใช่ว่ายางแตกฮะพอดีแก
เออ น้ำมันเครื่อง
น่าจะไม่มีลมปุ๊บแล้วก็ทิ้งเสร็จแกก็เลยบดมา
ไม่มีปัญหานะ
ประมาณนั้นครับ อู้น่ะเอาแห่เราซอย แค่นี้แหละ ครับอ่าพักเล็กพักใหญ่พักแป๊บพักเร็วๆเด้อ
เนี่ยมัน เกี่ยวมันคนละทางติ
โอเคโอเคโอเค
มันบ่แม่นเกี่ยวซ้ายติรึบ่ ปกติ
ได้ไหม บอกนะ
มันแหลมๆอยู่เลยล่ะ
เขาอาจจะไปเหยียบไปพวกขอบฟุตบาทที่มันมีไอ้ตัวสีเหลืองบ่
อยู่แล้วก็กะว่าจะเปลี่ยนกันอยู่นี่แหละก็มันมาเป็นเหตุตอนนี้แหละ
นี่ ตอนแรกก็จะเปลี่ยนแล้วเนาะใช่ไหมเสร็จงานนี้ก็จะเปลี่ยนนี่แหละ มันมันไม่ใช่
เอ้ยคุยเรื่องนี้เรื่องยางรถตรงนี้
เอา โอ้เห็ดบุญบ่เป็นยังไงเราซอยคุ้มครองอ่ะ
ค่ะ
นี่
แบบนิ่มๆแบบไม่มีสะเทือนเลยอะ
นี่แหละครับการ โอ้ยเหล็กนี่ครับผมเด้อหนึ่งสี่ศูนย์แปดแล้วก็มีเหล็ก อันนะครับสองสามสองสาม สองสามยังนี่ สองสามสามบ่
สองสาม
บ้านหัวหน้าผมที่แก ลมควันเสียชีวิต ในรถสองผัวเมีย
อืม
บ้านสองสองแปดสามรวมกันเท่าไหร่สามสิบสามครับ
อ๋อ
เรียบร้อยเลย
อ๋อ
แล้วก็มีหนี้สินด้วยแล้วก็ลมควันในในรถเนาะตายในบ้าน
สอง สามสองสามอะไรนะไม่ก่อนเจ็ดสองสาม
อ๋ออันนี้สองสามเจ็ดป่ะ
ค่ะ
สองสามเจ็ด
อันนี้เจ็ดเจ็ด
สองสามเจ็ดก็สิบสอง
โอ้เขาให้อย่างนี้เองเนาะ หนึ่งสี่ศูนย์แปดใช่ไหมก็หนึ่งก็ต้องเพิ่มเป็นสองสี่ก็ต้องเพิ่มเป็นสามเอ้ยลดลดอันนี้ลดสามอ่ะ
อ่าลดแต้มอ่า
อ่ะแล้วก็แปดก็เป็น
ลดลงมาเจ็ด
เจ็ดเออ มันมัน อ่ะ
โอ้นะแต่ขี่ไปหลาน
อ่ะขี่ร้านเลยมาเนี่ย
ไปลาน
ถ้าให้ดีก็ก็เปลี่ยนสี่ล้อเลย
เลยบะเลยบ้านหนูไปนั่นแหละลูก
เลยอูไปอ่ะ
<laughs> เลยลานซ่อมไปนั่นแหละจ้ะ
ตอนเสาไฟอยู่ขวามือครับ
จ้ะอยู่ตรงบ้านอยู่ตรงขามกับศาลาหมู่แปดนะ
อ๋อ
จ้ะ
สายเนาะสายเนาะ สายขวา
นะ
โอเคครับ
ไอ้ศูนย์ซีซีนี่เบอร์เบอร์หนูมันบ่ เบอร์หนูมันบ่
ศูนย์สี่สี่เบอร์โรงพักครับ
ลุงพักโทรหา
เบอร์
ไอ้เบอร์อีกเบอร์หนึ่งไหมลงไทยเดี๋ยวหาแปด
หกเก้า
ศูนย์เก้าหนึ่งหกเจ็ดหก
หกเก้าเจ็ด
หกสามหกเจ็ดเก้าเจ็ดนะเบน
อันไหนจะได้เม้มไว้
เบน
ศูนย์เก้าหนึ่งครับ
นะ
ศูนย์
โอ้โหนี่ศูนย์เก้าหนึ่งโอ้นี่เฮ้ยเบนเบนพี่แนะนำ
ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์
ปั๊มลมไฟฟ้าไหม
ใช่ปั๊มลมไฟฟ้ากับอะไรนะที่สามารถ jump start ได้นั่นนะนั่นนั่นสวยไอ้สวยเลย แล้วก็หากระเป๋าใส่เครื่องมือเลยเบน เอาจริง
ยางนอกสถานที่
เอาจริงไม่มึงนี่มึงให้กูหอบมาอย่างงี้ไม่รู้มันจะหล่นใส่ตีนกูตอนไหนเนี่ย อีดีนะมันดูดีนะเว้ย ได้ไหมเวลาเราออกปุ๊บเราก็เตรียมชุดเคลื่อนที่เร็วไงเห็นปะ เออเห็นปะวู้บอกเราถึกใจ
วันนี้เกิดเหตุ
หามาเห็นเสื้อเห็นเสื้อเห็นเสื้อ
รถมอเตอร์ไซค์ที่หนูขับไปขายของก็
อันนี้รับแจ้งจาก
ทั้งวันเหมือนกัน
ประชาชนนะครับ รถยางแตก
รู้นะ
มาปฏิบัติธรรมกลับบ้านไม่ได้
บอกว่าสปสปสนมมันว่าประชาชน
จึงไหนจะได้ที่ก็ต้องได้เขาไปหลานพวกหนูก็คุกเล่นค่ะ
เอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไปแล้วครับผม
ยังไงก็ต้องให้เวลาค่ะ
นี่ครับสำนักสำนักเบนซ์รถยกนะครับสามารถติดต่อได้ครับ
หนูมีโลไปหลาน
ลากรถจูงรถนะฮะ
ปะยางนอกสถานที่
ทั่ว ครับผม
ไกลๆ ไปได้หมดขอแค่รถมีน้ำมัน
เว้ย เว้ย เว้ยไหม
อ๋อใส่ก่อน
ได้ไหมล่ะลูก
โอเค
ใส่ก่อนยัง
เราเดี๋ยวเราก็ค่อยขับไปช้าๆใช่ไหม
ไปยัง
เฮ้ย ลมอะไรวะ
เฮ้ย
ก็ยัง
ลมมันยังไม่ขึ้นขอบ
อ๋อ
ลมเอา
บอก
เดี๋ยวมันลองขึ้นสิ
เอาหนึ่งสองหนึ่ง
ไม่ใช่ยางเดี๋ยวไม่ใช่ลมมันออกอีกนะลูก
เว้นเว้นเว้นยก ยก
เดี๋ยว เอาอีก
เอาตีนเขายกเป็นโอ้โห ต่อไปต้องใส่เกือบใน safety เลยเว้นออกหน่อยแล้ว
อืม
เกือบ safety safe safety ระบบมาตรฐานครับ คนนะครับมาตรฐานไม่ใช่ <laughs> มาตรฐานมาครับ หุ่นหุ่นหน้ากอดช่วงหน้าหนาวครับหน้าร้อนหน้าถีบครับ สามารถ ติดต่อสำนักงานเบนซ์รถยกนะสามารถลากลากรถจูงรถ เข็นรถไม่ได้นะครับลากจูงยกรถนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมง ไหนวะ อู้เสียงลมแรงนะ ปวดเต็มไงเนี่ย เรียนในหนามได้ไง โอ้